ประกาศโรงเรียนศรีขวัญเมือง เรื่องเจตจำนงสุจริตของผู้บริหาร โรงเรียนศรีขวัญเมือง มุ่งเน้นที่จะบริหารจัดการองค์กรอย่างมีธรรมาภิบาล โดยให้ความสำคัญกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริต และประพฤติมิชอบ เพื่อสร้างศรัทธาและความเชื่อมั่นแก่สังคมว่า โรงเรียนศรีขวัญเมือง เป็นองค์กรธรรมาภิบาล ในฐานะผู้บริหารโรงเรียนศรีขวัญเมือง จึงขอประกาศเจตจำนงในการบริหารงาน ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ พร้อมรับผิดชอบ และต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ทั้งนี้ขอให้บุคลากรทุกคนมุ่งมั่นปฏิบัติงานตามภารกิจ ด้วยความซื่อสัตย์ มีคุณธรรม และปราศจากการทุจริตภายใต้นโยบายดังต่อไปนี้ หนึ่ง ด้านความโปร่งใส คือเปิดเผยข้อมูลการดำเนินภารกิจของหน่วยงาน รวมถึงข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้าง เปิดโอกาสให้ประชาชน หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบ และมีระบบการบริหารจัดการเรื่องร้องเรียนที่ชัดเจน สอง ด้านความรับผิดชอบ คือมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติราชการอย่างเต็มประสิทธิภาพ ภายใต้กฎหมาย ระเบียบ วิธีการที่ถูกต้อง รับผิดชอบการตัดสินใจและการบริหารงาน และพร้อมที่จะตรวจสอบเพื่อให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นต่อโรงเรียนศรีขวัญเมือง สาม ด้านความปลอดจากการทุจริต คือปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ ไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่เพื่อประโยชน์ให้แก่ตนเอง หรือรับสินบน สี่ ด้านวัฒนธรรมคุณธรรมในองค์กร คือไม่ยอมรับการทุจริตทุกประเภท และไม่เพิกเฉยที่จะดำเนินการเพื่อยับยั้งการทุจริตในหน่วยงาน ห้า ด้านคุณธรรมการทำงานในหน่วยงาน คือกำหนดมาตรฐานการปฏิบัติงานที่ชัดเจน มีความเป็นธรรมในการปฏิบัติงาน อำนวยความยุติธรรม และมีความโปร่งใสในการบริหารงานบุคคล การบริหารจัดการงบประมาณ และการมอบหมายงาน จึงประกาศให้ทราบและถือปฏิบัติโดยทั่วกัน ประกาศณวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายประสงค์รามวิเศษ ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีขวัญเมือง